สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็มีงานเทศกาล นมัสการพระธาตุพนม 2567 นะครับ ผมจะเก็บเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ชม วัดพระธาตุพนมนะครับ เข้ามาในงานก็จะมี ขายของนะครับ ก็จะมีการเล่นของ
ได้ยิ้มได้หัวได้ฟ้อนได้ม่วนก็เป็นบุญเนาะแม่เนาะ
ก็สนุกกันมากเลยนะครับ ก็คนก็มาทำบุญเยอะนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นของเด็กนักเรียนนะครับ อยู่ในงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ องค์พระธาตุพนมกันนะครับ ไปเวียนเทียนนะครับ
ทีมงานเสียเขียวเฮาลงทานนางงามเอาป้อนซอยลูกซอยเต้าเด้อ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีขอบพระคุณคุณพี่ใจดีทุกท่านครับ ลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานอำเภอธาตุพนมครับ
ก็ รอบๆงานก็จะมีอาหารขายมีการละเล่นนะครับ มี หลายอย่างนะครับ ของกินก็มีนะครับ ก็มีการละเล่นของแล้วแต่โรงเรียนเขานะครับ เขาจัดมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพาเข้าไป กราบนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ คนเยอะมากนะครับ นี่นะครับก็ เดินรอบองค์พระธาตุพนม3รอบนะครับ ดอกไม้นะครับ ผมก็ เดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนเยอะมากนะครับ โอเคครับ ผมก็ออกมาจากองค์พระธาตุพนมแล้วครับ ผมจะเดินดูรอบๆนี้นะครับ ก็จะเดินไป ตรงพระธาตุตรงไปนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงนู้นนะครับ คนลาวก็ข้ามมาเที่ยวนะครับ มานมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะครับ เดินตรงไปนี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็เดินมาถึงตรงท่าเรือข้ามไปฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นั่งเรือชาวลาวก็นั่งเรือข้ามมานะครับ มาไหว้พระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรทานก่อนนะครับ